สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูอีกครั้งนะครับครูสุชาติพิบูลศักดิ์นะครับในวันนี้นะครับเราจะศึกษากันในหัวข้อการอ่านแปลความตีความและก็ขยายความนะครับ เมื่อเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องตีความแปลความแล้วก็ขยายความเรื่องที่อ่านได้นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องมีมารยาทในการอ่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะมีคำถามนะครับมาถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนรู้จักคำเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับ คือคำว่าการแปลความนะครับการตีความแล้วก็การขยายความนักเรียนลองช่วยครูตอบคำถามนี้หน่อยนะครับ ได้ไหมลูก อ่าหลายคนเนี่ยพยายามตอบมาใกล้เคียงนะครับเฉียดฉิวบ้างนะครับบางคนตอบถูกเลยก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำตอบที่เรียนตอบมาเนี่ย สอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือไม่นะครับไปกันเลย การแปลความนะครับก็คือ อ่าก็คือการแปลคำนะครับจากเรื่องที่อ่านเพื่อความเข้าใจเนื้อเรื่องด้วยภาษาผู้อ่านเองนะครับส่วน นะการแปลความเนี่ยนะครับเราก็จะต้องทำไมครับควรทราบความหมายของถ้อยคำนะครับแล้วก็การสื่อความหมายแต่ละประโยคหรือข้อความนะครับแล้วก็ต้องรู้เกี่ยวกับการนำคำมาใช้ในประโยคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทราบสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เรา อ่านแปลความได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต่อไปการตีความตีความคืออะไรลูกตอบครูดังๆครับ อ่าเก่งมากๆเลยก็คืออะไรครับการพิจารณาสาระสำคัญหรือรายละเอียดของเรื่องที่อ่านนั่นเองนะครับ การตีความนะครับเช่นน้ำเสียงของผู้เขียนหรือตัวละครนะครับวัตถุประสงค์ที่ซ่อนแฝงไว้อยู่ในเรื่องนะครับแล้วก็ปมปัญหาในเรื่องโดยใช้ความคิดและประสบการณ์ของผู้อ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้อ่านเนี่ยสามารถที่จะ วิเคราะห์พิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าผู้อ่านเนี่ยสามารถตีความเรื่องที่อ่านได้นั่นเองนะครับ ต่อไปการขยายความการขยายความคืออะไรลูก ดังๆเลยครับอ่าสุดยอดเลยครับก็คืออะไรครับคือการขยายขอบเขตความหมายของเรื่องที่อ่านให้กว้างไกลออกไปโดยเชื่อมโยงเรื่องราวที่อ่านกับประสบการณ์อื่นๆรอบตัวเรานะครับผู้อ่านอาจจะเกิดความคิดที่ขยายออกไปจากเรื่องที่ตัวเองกำลังอ่านในขณะนั้นหรือว่าอ่านจบไปแล้วก็ได้นะครับการขยายความคิดนี้เนี่ยผู้อ่านอาจจะใช้ความรู้นะครับหรือประสบการณ์ที่มีเนี่ยเป็นพื้นฐานเพื่อให้สามารถขยายความคิดไปได้กว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือลักษณะของการขยายความจากการอ่านนั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้นักเรียนสุดยอดเลยครับ ต่อไปนะครับครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนว่าแล้วนักเรียนคิดว่าการอ่านแปลความนะครับตีความและขยายความเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยสิครับ อ่าหลายคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านักเรียนตอบคำถามข้อนี้ของครูได้ถูกต้องสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ เวลาที่เราอ่านนะครับเราเข้าใจในความในการแปลความเนี่ยมันก็จะส่งผลหรือว่านำไปสู่การตีความแล้วก็ขยายความต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านแปลความเนี่ยเป็นการอ่านที่เป็นขั้นพื้นฐานเบื้องต้นที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพัฒนาไปสู่ขั้นที่สูงขึ้นก็คือไปตีความแล้วก็ไปขยายความจากเรื่องที่อ่านต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยนักเรียนจึงต้องอ่านอย่างพิจารณาไตร่ตรองนะฮะเพื่อให้เข้าใจเจตนาของผู้เขียนนะครับแล้วก็ได้รับความรู้ความเข้าใจจากเรื่องที่อ่านอย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถนำความรู้ความคิดจากการอ่านไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้สุดยอดเลยครับนักเรียน กิจกรรมต่อไปนะครับครูใช้นักเรียนเนี่ยอ่านบทร้อยกรองและตอบคำถามที่กำหนดไว้นะครับบทร้อยกรองที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับนักเรียนลองศึกษาและอ่านดูแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะครับไปเลย ข้อหนึ่งนะครับคำที่ขีดเส้นใต้หมายความว่าอย่างไร นักเรียนลองช่วยครูตอบนะครับตอบพร้อมๆกันเลยคำแรกครับลูกบัญชรแปลว่าอะไรครับลูก อ่าเก่งมากเลยครับก็คืออะไรครับหน้าต่างนั่นเองคำที่สองครับนุสนแปลว่าอะไร ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือมาจากคำว่าอนุสนนะครับก็หมายถึงความต่อเนื่องหรือว่าการสืบเนื่องนั่นเองนะครับต่อมาคำว่าสวนสวนแปลว่าอะไรครับง่ายมากเลยตอบดังๆ อ่ายอดเยี่ยมเลยครับก็คือแปลว่าหัวเราะนั่นเองนะครับต่อมาคำว่าคันไลนะครับคันไลแปลว่าอะไรลูก เก่งมากเลยครับก็คือแปลว่าไปนั่นเองนะครับสุดท้ายครับมาลาแปลว่าอะไรลูกง่ายมากเลยครับตอบดังๆยอดเยี่ยมเลยครับก็คืออะไรครับดอกไม้นั่นเองนะครับใครตอบได้ครบห้าข้อนี้ครับเก่งมากๆเลยนะครับ ต่อไปคำถามที่สองครับนักเรียนคิดว่าบทร้อยกรองนี้แนะนำหรือว่าห้ามปฏิบัติในสิ่งใดบ้างนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยครับ ได้ไหม อ่าหลายคนก็ตอบมาหลากหลายกันมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบได้สอดคล้องกับคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ บทร้อยกรองนี้แนะนำหรือห้ามปฏิบัติสิ่งใดบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อแรกก็คืออย่าเปิดหน้าต่างมองดูคนเดินไปมานะครับอันนี้คือข้อห้ามนะครับใช่ไหมฮะ ต่อไปคืออย่าพูดคุยหรือหัวเราะเสียงดัง นะครับ ต่อไปเมื่อเดินให้ระวังอย่าเดินอย่ารีบเดินนะครับ ต่อไปเวลาเดินอย่ากวัดแกว่งแขนไม่ทอดสายตาและควรดูทางที่เดินด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำใช่ไหมครับ ต่อไปอย่าทัดดอกไม้และเสยผมเวลาเดินอันนี้เป็นข้อห้ามใช่ไหมครับ ต่อไปอย่าจีบชายพกแล้วพูดคุยหรือสะกิดเพื่อนให้หัวเราะเวลาเดินอันนี้เป็นข้อห้ามเหมือนกันใช่ไหมครับใครตอบได้แบบนี้สุดยอดเลยครับ ต่อไปข้อสามครับนักเรียน นักเรียนลองสรุปใจความสำคัญของบทร้อยกรองนี้ลองช่วยกันสรุปดูว่าใจความสำคัญมันคืออย่างไรครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อย ได้ไหมลูก อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหลายคนตอบมาใกล้เคียงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบที่เรียนตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับบทร้อยกรองนี้ก็คือมีใจความสำคัญสรุปได้ว่า เป็นคำประพันธ์ที่กล่าวถึงข้อแนะนำหรือข้อห้ามในการปฏิบัติตนของสตรีหรือว่าผู้หญิงนั่นเองใช่ไหมครับในเรื่องของการมองการพูดและก็การเดินโดยแสดงให้เห็นถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นหากไม่ปฏิบัติตามนั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อสี่บทร้อยกรองนี้มีจุดประสงค์อย่างไรนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยสิครับ ตอบได้ไหม อ่าง่ายมากเลยใช่ไหมครับบทร้อยกรองนี้มีจุดประสงค์ยังไงครับลูก อ่าก็คือใช้เป็นคำสอนในการปฏิบัติตนสำหรับสตรีหรือว่าเพศหญิงนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลย ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนขยายความเปรียบเทียบลักษณะการปฏิบัติตนจากบทร้อยกรองของสังคมในอดีตและปัจจุบันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบคำถามข้อนี้หน่อยครับ ตอบได้ไหม อ่ะหลายคนเสร็จแล้วหลายคนยังลังเลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลย การปฏิบัติตนจากบทร้อยกรองดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดทั้งการมองการพูดและก็การเดินนะครับเพราะว่าสังคมในอดีตเนี่ยให้ความสำคัญกับผู้หญิงที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อยนะครับสุภาพรักนวลสงวนตัวซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันที่ผู้หญิงเนี่ยกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นอิสระสามารถปฏิบัติสิ่งต่างๆได้ตรงตามความต้องการแต่ก็ยังคงปฏิบัติตนตามบทร้อยกรองบางข้อตามโอกาสและกาลเทศะนั้นๆด้วยนะครับใครตอบได้แบบนี้ยอดเยี่ยมเลยครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับกิจกรรมที่ได้ปฏิบัติว่ามีความเกี่ยวข้องกับการอ่านแปลความตีความและขยายความอย่างไรนะครับนักเรียนลองช่วยกันทำกิจกรรมนี้นะครับครูให้เวลานักเรียนสองนาทีนะครับเอาจับเวลาเลยครับ อ่าหลายคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบได้ถูกต้องนะครับตรงตามคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏกระบวนการอ่านแปลความนะครับตีความและขยายความดังต่อไปนี้นะครับ การแปลความนะครับ ก็คือการทำความเข้าใจคำศัพท์ยากและทำความเข้าใจเนื้อเรื่องนะครับส่วนการตีความก็คือการพิจารณาความหมายของถ้อยคำแล้วก็เจตนาของผู้เขียนนะครับแล้วก็การขยายความนะครับก็คือการขยายความเรื่องที่อ่านนะครับเชื่อมโยงกับความรู้หรือประสบการณ์เดิมของนักเรียนเองนะครับใครตอบได้แบบนี้นักเรียนเยี่ยมยอดเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปหลักการอ่านแปลความตีความและก็ขยายความเป็นแผนภาพความคิดนะครับโดยที่นักเรียนยังไม่ต้องตกแต่งใดๆนะครับเดี๋ยวเรียนไปตกแต่งภายหลังครูให้เวลานักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งนาทีพอนะครับเอาจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน อ่าหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนทำแผนภาพความคิดกันมาเป็นอย่างไรบ้างเอาไปดูกันเลยนะครับ หลักการอ่านแปลความตีความและขยายความนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเราจะต้องอ่านแปลความทำโดยที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับข้อสองเราก็ต้องพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะครับโดยตีความจากเรื่องโดยพิจารณาความหมายถ้อยคำนะครับแล้วก็เจตนาของผู้เขียนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไป ดำเนินการในข้อที่สามก็คือการขยายความนะครับโดยขยายความ คิดออกไปจาก เนื้อหาของเรื่องนะครับโดยเกิดความคิดแทรกและความคิดเสริมเพิ่มเติมขึ้น นะครับนั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้เนี่ยสุดยอดเลยครับ กิจกรรมต่อไปนะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ จับคู่กับเพื่อนนะครับแล้วก็เลือกอ่านงานเขียนประเภทต่างๆนะครับตามความสนใจหนึ่งเรื่องแล้วก็นำมาแปลความตีความแล้วก็ขยายความจากเรื่องนั้นๆด้วยนะครับ โดยที่ครูเนี่ยมีประเด็นในการประเมินดังต่อไปนี้นะครับ ถ้านักเรียนอ่านแปลความหมายของคำประโยคและข้อความจากเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องเหมาะสมนักเรียนก็รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยนะครับ และถ้านักเรียนอ่านตีความเนื้อหาและเจตนาของผู้เขียนจากเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องเหมาะสมและก็มีเหตุผลประกอบนักเรียนก็ได้รับคะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าหากนักเรียนอ่านขยายความคิดจากเรื่องที่อ่านได้กว้างไกลเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นรอบตัวได้อย่างเหมาะสมและสมเหตุผลเนี่ยนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายถ้าเรียนใช้ภาษาเรียบเรียงข้อความได้ถูกต้องกระทัดรัดชัดเจนและเหมาะสมนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันและถ้านักเรียนสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมได้ครบถ้วนทั้งสี่ประเด็นนี้อย่างมีประสิทธิภาพนักเรียนก็รับคะแนนในกิจกรรมนี้เต็มไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยแต่ละคู่ออกมานำเสนอการอ่านแปลความตีความและก็ขยายความหน้าชั้นเรียนโดยที่นักเรียนและครูจะร่วมกัน ประเมินการอ่านนั้นๆด้วยนะครับ และเพื่อให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยมีคุณค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยนำทักษะเรื่องการอ่านแปลความตีความและขยายความไปให้ความรู้แก่เพื่อนที่ยังอ่านแปลความตีความและขยายความได้ไม่ถูกต้องนะครับหรือไปเลือกอ่านเรื่องต่างๆที่มีประโยชน์แล้วแปลความตีความและขยายความจากนั้นนำมาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนหรือครูต่อๆไปนะครับ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาเรื่องการอ่านแปลความตีความและขยายความ จบเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย